สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน เช้ามื้อนี้ตอนได้สวยจักหน่อยนะครับเนาะ สนามหนองกุงกระต่าย อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับบรรยากาศภายในสนามครับ มื้อนี้งัวเขาบ่หลายปานใดนะครับเนาะนี่ เนื่องจากคนก็ ย่าน โควิดน้ำแน่ งัวก็เป็นโรคน้ำแน่ หนาวน้ำแน่นะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศภายในสนามมื้อนี้ครับ สนามหนองกุงกระต่ายเนี่ยเพิ่นก็เปิดทุกวันที่4 9 14 19 24 29ของทุกๆเดือนนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดอยากสิมาขายมาซื้อก็สามารถมาได้ตามวันเวลาดังกล่าวนี้ครับเนาะ แจ้งมาเพิ่นก็เปิดเขารถแล้วครับเดี๋ยวนี้6 โมงเช้าครับนี่ ครับอากาศวันนี้ก็เย็นสบายครับเย็น ช่วงนี้ก็แดดแจ่มพอดีพอดีนะครับเนาะนี่ ครับอนันต์ออนทัวร์ก็สิพา พี่น้อง FC เฮาย่างเบิ่งงัวคือเก่าล่ะครับ ตัวแรกตัว
ราคาขายมี
น้ำอิดตำกอครับนี่ 30,500 บ่พอ
แม่น
เพิ่นห้องไว้ 30,500 นี่ครับนี่ตัวนี้อ้วนหนาพี่ดี
เออ
35,000เป็นงัวเถิก งัวผู ประเภทเขาคุ้นแล้วครับ หนังหนาตีนเล็บดี สูง120กว่าๆนะครับเนาะ
แม่น
ปีไปพอปีไป
ปีกว่าแน่
ปีกว่าแน่เนาะ35,000พี่น้องอยากได้สนใจทักโทรถามเอานะครับเนาะไอ้พอมีเบอร์บ่พอ เบอร์ใดพอ
เนี่ยโทรศัพท์ร้านเราไปมันจำเบอร์บ่ได้
โทรศัพท์ลืม
แม่น
ว่าเป็นหยังพอว่าเป็นหยัง โทรศัพท์ร้านเราไปเนาะ
แม่น
นี่พอมาจากบ้านไหน
มาแต่บ้าน ยัง
ย่างศรีสลัดห้อยเนาะ
เออ
นะครับมันนี่ บรรยากาศงัวเขามาเทิงงัว แดงงัวเหลืองงัวขาวเขามีให้เห็นนะครับเนาะนี่ หลายสายพันธุ์หลายราคาครับว่าจะเป็นแม่ลูกงัวแม่นะครับอ่ะ ยังถามเบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะ นี่ผู้ไว้เสียงัว เพศผู้เพศเทิก นี่ตัวนี้จักบาทจักบาทนะครับตัวนี้ ตัวนี้57,000ครับเช็คราคาสู่ฟังนะครับเนาะนี่57,000อันนั้นมันของเก่าบ่ โอ้ทางผลเนาะ แม่ต่อมาครับทงใหญ่ทรงยาวเติบครับนี่ โอ้ยาวอาลาด จักบาทที่พอ โอ้50,000เกือบ60,000พะนะ โอ้อันนี้ก็ได้ขายเนาะครับเนาะ ตอนนั้นขายเราขึ้นรถจูงขึ้นรถ50,000เท่าไหร่มอพอนี่โอ้ตัวนี้ใหญ่ กกหางนะครับความสูงแม่นี่มา155บวก เพิ่นนี่บ่อยากขึ้นรถ มาเบิ่งด้านทางชัดๆนี่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ยากน้ำงัว สูงขึ้นรถมันบ่อยากขึ้นโอ้สูงแม่นี่สูงครับ มี145บวกแน่นอนครับเพอเขา150พุ่นนะครับ หูกินหูดำตาดำขาดำเล็บดีลึงงามได้ลูกจากตัวละพอตัวนี้ ตัวเดียว นี่พองัวมาจากบ้านไหนพอ ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นทับไปแล้วเด้อครับนี่ใบ มีใบมีเบอร์มีหลอดนะครับตัวนี้ โครงสร้างใหญ่ยาว สติงเล่ครับ นี่เจ้าสติงเล่นะครับเนาะ นี่ครับสติงเล่ วันที่12พฤศจิกายน63ทับนะครับเนาะ22 สิงหา64กำหนดคลอดครับ เจ้าสติงเล่ครับว่า จาก นำเชื้อจากกามปูฟาร์ม นี่ครับสติงเล่ในทองนะครับเนาะ
แต่ว่าคันติดบ่ติดก็ธรรมดาเห็นเลยมันเนาะเอาก็บ่นั่นแต่ว่ามันสิขึ้นวันต่อไป
ติดบ่ติดบ่หูแต่ว่าทำไปแล้ว
ว่าไปแล้วมันบ่ขึ้นเด้ล่ะ25มื้อขึ้นเดือนเนาะ
ถ้ารอบบ่ขึ้นก็แสดงว่าติดนะพอเนาะ ครับพี่น้องอยากได้สนใจนะครับนี่โครงสร้างง่ายๆดีบอกงาม กันตะก้อนๆพุ่นก็สิแสนกว่าพุ่นละนี่เนาะ พร้อมลูก ช่วงนี้ลงมาอยู่50,000กว่าพะนะ นี่พอมีเบอร์บ่บุ พอมีเบอร์บ่พอ มีเบอร์โทรศัพท์บ่
นี่
ครับอยากได้งัวแม่นี่ครับนี่ ก็โทรมาเบอร์ 063 863 7200โทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ โฆษกสนามเพิ่นก็ประกาศว่าสนามเปิดปกตินะครับเนาะ ถ้ามีเรื่องสิปิดว่าสิเป็นโควิดปัญหาจากโควิดบ่สิเป็นปัญหาจาก งัวควาย ปากเปื่อยตะเปื่อยถ้ามีปัญหาเพิ่นก็สิแจ้งล่วงหน้า เนาะครับเนาะอันนี้ ยังเปิดตามปกติเนาะครับเปิดตามปกติเนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้อง สนใจอยากติดต่อก็ เบิ่งทางไลน์เพิ่นเนาะครับเนาะอยากติดตามเรื่องเล่าทางสนามกับเบิ่งทางไลน์เนาะครับเนาะ เบิ่งทางไลน์ได้นะครับเนาะ สนามหนองกุงกระต่ายนะครับเนาะ เบิ่งตัวขาวนี่ครับตัวขาวจักบาทพอตัวขาวนี่27 27,000ครับแม่นี่ ช่วงนี้เสียงได้ยินชัดบ่เนาะครับเสียงเพราะว่าปิดใส่แมสปิดปากเนาะครับเนาะ ทึ่งฝุ่นทึ่งยานโควิดนั่นแหละครับสุแนวเนาะ สมิดป่าแม่นี่ลำตัวยาวดีครับนี่ สีขาว20,000กว่า อันมาตะบันได้ลุง โอ้อยู่หน้าเสียกเขานี่เนาะอันนี้งวดอยู่หน้าเสียกนะครับนี่พี่น้องอยากได้โทษทักถามเอาเนาะ อันนี้มีเบอร์ติดต่อบ่พ่อลุง มีเบอร์ฝากขายบ่
บ่
บ่มีเบอร์ฝากขายเนาะแม่นี่บ่มีเช็คราคาสู่ฟังครับ นี่ครับบรรยากาศเมื่อมื้อนี้ครับนี่ เอามาเบิ่งแม่ลูกครับบัดนี้ พวกแม่โครงสร้างใหญ่ๆยาวๆ
ต่างเงี้ย
สีเม็ดเข่าลูกสีแดงเพชรผู้ โอ้หน้างามครับแม่นี่หน้าใหญ่น้ำหน้าเลิก ช่วงล่างดีนมดีครับ ลูกกำลังกินนมอยู่ตอนนี้เนาะ
กินนมอยู่กำลังขึ้นอยู่ด้วยนี่
โอ้แม่ขึ้นแล้ว
ห้องขึ้นนี่ห้อง
ลูก4 3 4 เดือนตัวกัน
3 เดือนนี่แหละ
3 เดือนกว่าแม่เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องยังบ้านทับเนาะ
กำลังเริ่มขึ้นแล้ว
ยังบ่ทับท้องว่างอยู่เนาะ
ท่านมือนี้ถือกันท่านมือนี้ดีทับอยู่
โอ้คันมื้อนี้พอดี
เออ
ก็เลยปีค่อยรอบหน้าเนาะ
แน่น
เอาพี่น้องซื้อไปทับเอารถนี่ ถ้ามักพอใดแต่ว่าแม่มันได้แล้วล่ะของสามมันเนาะ สูงว่า143 44 45พุ่นละรวมแม่มันนี่ จักบาทพอ
ราคา 68,000
68,000ห้องไว้พูดนะครับ โอ้ หางลำ
แม่น้อยเด้อ
ลูกเพชรผูอันนี้ลูกเทพบ้านเนาะ อันนี้พาลูกจักตัวน้องขึ้นไหมเขาสองกันมันบ่นะ
ลูกสองตัว
ตัวที่สามคอยทับเอา
ตัวที่สามครับบอก
พี่น้องตัวที่สามทับเอานะครับราคานี่ อยากได้ก็ทักมาเบอร์นี้เนาะอันเบอร์
090
090
8480
8480
477
477นี่ครับทักมาเบอร์นี้แม่ลูกคมนี่ครับ ซื้อไปทับเอาลูกที่สามต่อไป ครับ
ราคาเพิ่นให้84อยู่จะเอา87อยู่นี่
อยากได้87ครับแม่ลูกครับนี่แม่ลูกเพศผู้ลูกใหญ่ก็แม่เหรอ
อยากได้ ลูกแม่เว้ยเพศผู้จังนี้
โอ้ลูกแม่ครับ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆครับเพศเมียทั้งแม่ทั้งลูกป้าดครับ
เออ
แม่นี่ให้ลูกเก่งคักเนาะ
อืม
จักเดือนเหรอพอตัวนี้
8
8 เดือนแหม ครับงวด8 เดือนครับนี่ นี่แม่เพิ่นนี่แม่ก็ <coughs> ส่งนี่แหละครับนี่ น้ำนมมาดี ลึงก็ใช้ได้ นี่ลูกสาว เหมือนคุ้มกินนมแม่เสืออยู่นะ
กินนมแล้วห้ย
<laughs> คุ้มกินนมแม่เสืออยู่ โอ้ป้าดครับลูก8 เดือนใหญ่ซ้ำแม่เหรอ
เพิ่นได้84ยังไงเดียวนี่
อยากได้87ดิ
87
อยากได้87พี่น้องเพิ่นให้แต่84บ่ท่านอยากขายย้อนว่าแม่นี่ให้ลูกมางามแล้วก็สิบ่อยากขายนี่ ก็สิบ่อยากขายราคานี้เนาะ ส่งลูกดี
ลูกดี
ต้นลูกมันจะคุ้มค่าล่ะเนาะเอาไปทับเอา ลูก8 เดือน แม่ก็สิท่านทับไปพอ
ทับแล้ว3 เดือนแล้ว
ทับอีหยังไว้หน่อยเนาะ
ทับบักหมดเลย
ทับมดแดงไว้เพิ่นว่าทับมดแดงไว้3 เดือน เอาพี่น้องมักอยากได้ แม่ลูกงามๆสิเด้อครับเด้อนี่ ก็โทรมาต่อเอาโทรมาบ่ได้พอ
เขามีเบอร์โทร
บ่มีโทรย้อนเลยพอ
อยู่หนองแวงหนองกอก
น้องแว้งน้องกอกเนาะ ครับนี่ นำไปเบิ่งบ้านเลยครับ แม่นี่ มองดีลูก ส่งลูกดี
สีดำสีมุม
เอามื้อนี้มี
55 ห้อง 55แม่ก็ลูกนี่งามๆ
แม่ดำครับ แม่ลูกโคมนี่ห้องให้55พะนะ
ลูกตัวแม่พร้อมดิ
ลูกก็ลูกตัวแม่ลูกสีมุมๆเนาะ
แม่น
ลูกสีมุมๆขาวๆแม่ออกดำๆครับมุมๆแต่ว่านมดีนะแม่นี่เนาะ
น้ำนมดี
นมดีนมจางดี
แม่น
เป็นตาเลี้ยงอยู่แม่นี่บัดนี้
ราคาพอฟังเด้ลูกมันไปไหน25,000แล้วเนี่ย
เป็นตาเลี้ยงง่าย ลูกมัน
เออสิเอา 27,000
ให้เรา 25,000อยากได้27,000
เออ
โอ้อะ โคมนี่ว่าเป็นโคมเลยเนาะ
เออว่าเป็นโคม
แม่ลูกพี่น้อง หาเท่าไหร่ก่อน
55
55,000พี่น้องนี่55,000เนาะพี่น้องอยากได้โทรทักถามหมอเนาะ
เออโทรถาม089
089
241
อันใดก่อน
241
241
8749
8749
แม่สมพรคือเก่า
แม่สมพรเด้อครับนี่โทรมา หาเล่าโหลดนี่มาต่อเอานี่เป็นตาเลี้ยงดีเป็นตาเลี้ยงง่ายอยู่แม่นี่เนาะ
มาต่อเลยมาต่อเลย แม่นมึงเดี๋ยวลูกมันหนาคัก
โอ้ ลูกขาใหญ่ครับเนาะ
เออ
ลูกขาใหญ่เป็นตาใหญ่ไว้ลูกก็ได้
แม่นสมราคาสุโตแล้ว
สมราคาครับสมราคานี่เนาะเอาห้องต่อเอาครับ
เจ้าให้เท่าไหร่กันนะ
แม่หัวหลุนครับนี่สูง
ขาดหลาย
160เพิ่นได้นี่แม่นี่ แม่หัวหลุน กับแม่น้อยเจ้าของ
เนี่ยเขาก็ให้
โอ้ต่อกันอยู่นะครับ เป็นเรื่องต่อราคากันอยู่แม่นี่สูงครับเนาะ จักบาทว่าจนห้องไว้นี่
ห้อง65
ของเจ้าเต โอ้พุ่น65มันเพิ่นต่อกันอยู่ ซ้อต่อแล้วติ65บ่ แม่นี่มาเบิ่งครับบัดนี้65นี่จะไปถามเจ้าของเพิ่น ตัวนี้แม่นของเราบ่นี่ ตัวนี้ก็แม่นพะนะเอ้าเบิ่งสองตัวนี้ก่อนนะครับเนาะอันนี้แม่สาว
แม่สาว
สาวไทยครับนี่
เก้าหกห้าร้อย
26,500
ก็ซื้อสิตายยอดมังหัน5,000ย่านได้ของเขา
26,500ครับนี่ พร้อมทับแม่นบ่ครับนี่
แมนมันขึ้นแล้วบ่
พร้อมทับเด้อครับแม่นี่บ้านเฮาไทยบ้านเฮาเงินบ่หลาย ซื้อไปเลี้ยงได้ครับนี่ เป็นตาเขาทาแบบไทยยาวๆนี่ครับเนาะ แม่นี่ลำตัวยาวเด้อครับนี่ลำตัวยาวดี แม่นั่นใหญ่ๆค่อย60 65แล้วพี่น้องสองแม่มักแม่ใดบัดนี้ ผู้เงินหน่อยหอยหน่อยเนาะ ว่าไทยๆบ้านเฮานี่ ซื้อไปทับเอาเลยกับแม่ใหญ่ๆนั่น อยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นเอาโทรมาต่อเอาโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
088
088
023
023
7312
7312งัวมาตาใส่เนาะครับนี่
เบี้ยน้อย
เปื่อยน้อยเนาะครับนี่มาตาเปื่อยน้อยครับนี่ แม่นี่เป็นตาเลี้ยงครับบ้านสำหรับบ้านไทยบ้านเฮาเนาะนี่ ซื้อไปเลี้ยงกินลูกเขา แล้วก็ ทับแรงนี่แหละครับนี่ หรืออยากได้โครงสร้างใหญ่ๆยาวๆนี่ครับ แม่นี่หัวลุ้นพร้อมครับเนี่ย น้ำไต่น้ำรางมาเยี่ยมเลย แม่ใกล้ๆกันนี่
นี่ก็เจ้าเดียวกันนะ
โอ้เจ้าเดียวกันแม่นี่เป็นห้องใจครับเนี่ย
ห้อง52,000
52,000สองตัวนี้เนาะ
อันนี้ท้องแล้ว เอาเนี่ยครับ
อันนี้ท้องแล้ว
เอาอยู่ 65
52,000ไงอ่ะโทรมาเบอร์บังหันแล้วครับนี่ โอ้เจ้านี่มาใหญ่สองตัว ตัวนี้ม่านสัมพันธ์150เลยครับนี่55พุ่นละครับเบิ้งส่งนี่มันสิแปะๆ60พุ่นนี่ครับนี่ แม่นี่สองแม่นี่เนาะครับเนี่ย เฉียด160พุ่นละ155แน่นอนเนาะ โอ้อันนี้ครบเพิ่นกำลังของงออยู่ นี่ครับวิธีของงอในสนาม ปั๊บเหยียบเขาเหยียบถึก เอาเบิ้ง <laughs> เอาเบิ้งวิธีของงอครับเห็นได้ห้อยเพิ่น นี่ครับ เกือบนี่เกือบไปแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับอุ้ยฝีมือ บ่แม่นธรรมดาเด้อในห้อยเพิ่นนี่เก่งนะครับนี่ ฝีมือฝีมือ แม่ขาวเหลืองแม่เหลืองซื้อเราตัวนี้แม่นี่แม่นี่ น่าดมเอาหามาทางนี้ จักตัวครับมามื้อนี้จักตัวครับ
สองครับ
สองแม่นี่บ่เอาเบิ่งแม่สาวน้อยครับบาดนี้ แม่สาวน้อยงามๆครับนี่เอาไปขุนเอาไปเลี้ยงครับนี่ ต่อไปกับอนาคตต่อไปกับแม่พันธุ์แม่บอกคนละ
ราคารวมๆ
ตัวนี้ ขาไง
นี่ขายไงราคา
ลึงมาดี
37แม่น
แม่นี่37
แม่นั่น42
แม่นั่น42แม่นี่37
ครับผม
มาเบิ่งแม่42ครับ นี่แม่42ไงก็แม่บางหัน โอ้ นี่ครับ42โอ้ลำตัวดีทั้งสองแม่ตัวนี่เนาะ ลำตัวดีทั้งสองแม่ ลึงข้อหนาจีบเล็บจีบตีนดีหมดนะครับเนาะ นี่บ่มีบาดบ่มีแผลบ่มีแป้วนะครับสองแม่นี่ มักแม่ใดก็โทรมาหาเพิ่นได้เนาะครับเนาะโทรมาต่อเอา แม่นี่ก็สูง103มันล่ะแม่นี่ยังพันถึงปานใด
แม่นี่120ได้อยู่นี่
แต่120ได้อยู่แต่ว่านั้นชน3มาเนาะ ครับสองแม่นี่ระหว่าง30เท่าไหร่ก่อนแม่นี่
37
37กับ42เนาะ
ครับผม
42 500มันบ่
ครับ
ต่อได้เนาะ
ก็ได้ครับ
สองแม่นี่ต่อได้พี่น้อง สวยครับเอาไปเป็นบอกเป็นพันได้อนาคตภายภาคหน้าเนาะ อยากได้ก็โทรมาหา เพิ่นเนาะครับเนาะโทรมาต่อโทรมาเบอร์ใดครับ
087ครับ
087
099
799
099ครับ
087 099
5061ครับ
5061
ครับผม
ห้อยพอง
คุณลัง
กุดลังนี่ครับ ติดต่อหาเพิ่นได้เด้อครับนี่ จักบาทละครับคมนี่
ผมมีว่า90กว่าเด้
90กว่าติ เอามาคมเดียวบ่ครับมื้อนี้
แม่นๆผมว่าผมบอก
โอ้90กว่าลูกกัน
30ผมว่าใส่40,000นั่น
ลูกมันไหนแม่ลูกเพศแม่บ่
แม่นครับ
เพศแม่แม่สีดำลูกสีแดงเนาะ
แม่นดำเขียว ผมเห็นความบัวไว้บัวโลกใส่มกราเนี่ย
แม่มันน่ะ มกรานี่คลอดมันบ่ อ้ำ โอ้ท้องลั่นแล้วเนาะ ได้3ตัวแล้วเนาะ ได้3ตัวครับ นมดีนมดี น่าเบิ่งลูกมันบาดนี่
เออลูกก็ดี
ลูกสีแดงจึงคืงเลย ลูกสีแดงเง่าอาดลาดครับลูกเง่าสีแดง แม่มกรานี่คลอดแน่นอน สีดำลูกสีแดงให้ลูกดีได้ไหมนี่เนาะ145บวกครับความสูงแม่ โอ้แข้งขาดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเนี่ย แข้งขาดีทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะพี่น้องอยากได้ทักโทรถามต่อเอาเนาะเท่าใดก่อนนี่พอละค่ะ
แม่ลูกอ่ะ
ครับ
แม่ลูกพ่อก็ว่า87ว่าก็มี
ทั้งลูกในท้องพร้อมเนาะ
แม่มันเป็น3ตัวเนาะ
เป็น3ตัวห้องไว้87เอาโทรมาให้พอนี่
เออ
87,000พี่น้องอยากได้โทรมาหาเบอร์ใดพอ
082
082
115
115
7797
7797โทรมาได้เนาะครับงัวก็อยู่หน้าเชือกเฮาเนี่ยใกล้ๆสนามนี่แหละงัวก็ได้ ครับนี่53ลูกเพศเมียแต่ลูกลำตัวดีเนาะ
ทับแล้ว3 เดือนแล้ว
ลูกงามครับลูกงามแม่ก็ทับแล้ว3 เดือนเพิ่นว่า ลูกในขานี่งามครับขาใหญ่ถึงขาหน้าขาหลังปันงวดเถิกเนาะลูกเนาะ พวกหางใหญ่นี่ครับลูกมันหนังหนา ลูกพ่อใดเนาะงามเลยลูก
ลูกดีลูกดีลงเบอร์น้ำ
ลูกดีครับแม่นี่พุ่นอ่ะกกหาง กกหางหนาครับเพศเมีย เล็บตรงเล็บตีนดีถึงแม่ทะลุตัวนี้ทับไปแล้วพะนะลูก แม่นี่ให้ลูกดีครับนี่สีดำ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 แดงเรื่อยๆนะครับ แม่นี่ทรงลูกงามแม่นี่ทรงลูกงามครับ ทับไปเรียบร้อยแล้วแม่มันเนาะ ลูกสวยจักบาทก็
ว่า53ครับ
ว่าไว้53,000พี่น้องอยากได้53,000นี่โทรมาเบอร์ใดครับ
087
087
820
820
3565
3565โทรมาได้เด้อครับเบอร์นี้ งามครับ ลูกงามแม่นี่ โอ้ลูกเพศเมีย
สวย
ดากไง ลำขาไงกกขากล้ามเนื้อออกแล้ว ให้ลูกดีไหมนี่ให้ลูกดี นี่โคมหนึ่งครับนี่แม่ลูก อันนี้แม่เดียว เจ้าของบ่อยู่บ่ได้ถามนะครับเด้อ หมองใดเจ้าของเพิ่นยืนนำเขาสิถามให้ หมองใดเพิ่นต่อกันอยู่กะบ่ถามนะครับเนาะหมองใดเพิ่นต่อราคากันอยู่กะบ่ถาม ก็บ่เข้าไปแทรกนะครับเนาะ บ่เข้าไปแทรกบ่เข้าไปบ่ขัดจังหวะเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศ เจ้าของยืนจูงน้ำถือน้ำก็จะค่อยสิถามสู่ฟังนะครับเนาะ เบิ่ง บ่ฮู้ราคากะบ่ได้เบอร์กะเบิ่ง ราคากันเลยนะครับคันตัวใดบ่มีเบอร์เนาะ หรือ บ่มีเจ้าของเขาก็เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งตัวงัวตัวหยังไปเนาะครับเบิ่งม่วนๆเพลินๆไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้มันเพลิดเพลินเจริญใจไปเนาะครับเนาะ บ่ต้องซีเรียส เนาะครับเนาะ นี่ครับงัวขงงัวขาวก็มีนะครับนี่ งัวขาวก็มา งัวแดงก็มี แม่หมันก็มีด้วยครับเด้อใส่พิจารณาญาณเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องบางตัวบาง นั่นก็เป็นงัวหมันนี่ครับบางตัวก็เป็นงัวหมันก็มีนะครับเนาะ ก็สามารถ พิจารณาเบิ่งไปนำ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มาจากบ้านไหนเนาะครับนี่
มาตะวันลงดวน
น้องบัว
ลงดวนมันลงดวน
โอ้บ้านน้องดวนโอ้น้องดวนหน้าดวนเฮานี่เนาะ มื้อนี้มาซื้อมาหยังเนาะครับ
ไปมาหาซื้อวะ
โอ้ท่านได้ตัวไปหน่อยเนาะ
เบิ่งไว้หลายตัวอยู่ว่าแถวอยู่
โอ
ถ้าหาว่าแม่จ๋า
้ หาเงินมาจ่ายอยู่เนาะ เอาหาไปเลี้ยงมั้งครับเป็นยังไง
หาไปเรียกหาไปเรียก
โอ้หานี่พี่น้องมาหาซื้อไปเลี้ยงเนาะ พี่น้องบ้านดงดวน อำเภอนาดูนเฮานี่ครับนี่ เพิ่นมาหาซื้องัวไปเลี้ยงก็เบิ่งไว้แล้วล่ะเนาะ
ครับเบิ่งไว้แล้ว
เบิ่งไว้แล้ว
เอาว่าแม่ลูกแม่จ๋าเนาะ
หางัวไม่ลูกแม่จ้าน้ำพันว่า
เดียวนี่เลย
พ่อใหญ่เตี้ยเหรอเป็นงัวเถิกบ่เนี่ย
เอา
เลี้ยงตัวเดียวติไง
ครับเหลือตัวเดียวเลยมือนี่
จักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าเสียว30
ว่าเสียว30
30,000
30,000ต่อได้บ่น้อยเนาะ
ต่อได้เล็กน้อย
ต่อได้อยู่เนาะ
100 200ค่ารถ
ครับต่อได้อยู่30,000ก็ต่อได้
มาเดี๋ยวนี้เด้ออย่าให้เกิน2 โมงครึ่งหรือ3 โมงครึ่งนี่มาเลย
ครับลงคลิปเรามาหลุดเนาะ
ลงแล้วมาเลยตัดมาเลย
ลงคลิปเราเอาโทรมาเลยครับเอาพี่น้อง30,000ต่อได้
ครับพญาเตี้ยเสียเหลียงเด้อ
อยาก ได้งวดน้ำพญาเตี้ยสีเหลืองเนี่ยโทรมาเบอร์ใดยเตี้ย
093
093
416
416
4185
4185
เสียเหลียงเด้อ
นี่ครับยายเตี้ยเสียเหลี้ยงมือนี่หมวกเลี้ยงคว่ำ
โอเคโอเค ครับหมวกเลี้ยงพ่อมือนี่
<laughs> อันนี้โทษทักถามเลยนะครับเนาะ
เอาเปิด
จักบาทพ่อแม่นี่จักบาทครับนี่
แม่นี่ขายแล้วเสีย
ขายแล้วบ่โอ้ขายไปแล้วครับขายจักบาทนะแม่นี่ขอเช็คราคาครับ
แม่นี่ขาย5,000กว่า
35
35 500
โอ้35,500แม่นี่เนาะ นี่ครับเดี๋ยวเช็คราคาสู่ฟังพี่น้อง 35,500
ตัวนี้เพิ่นให้แล้ว 29,000
ตัวนี้ให้แล้ว29,000
เออว่าเดี๋ยว30,000โทรไปจังน้อย
ว่าจะ
มันรอมันรอมัน
ว่าจะเอา30,000โพจักหน่อยเนาะ
เออ
ตัวนี้ครับมันขายบ่
เออบ่ท่านขายบ่ท่านขาย
พี่น้องอยากได้ตัวนี้30,000โพน้อยๆโทรมาหาพอ
30,000โพน้อย เออพอยวน
พอยวนพอยวนเบอร์ใดพอ
เบิ่งบอกก่อนเบิ่งบอกก่อนเนี่ย
นี่พอยวน
สัญลักษณ์
เบอร์ใดพอ
ไม่เบอร์จำเบอร์บ่ได้
เบอร์จำเบอร์บ่ได้มาแต่บ้านไหน
พอยวนเมดาบ้านไผ่
โอ้พอยวนพอยดาบ้านไผ่เนาะนี่ครับนี่สามโพโพ
แม่นแม่น
แต่ว่ามันนี่ขายไปแล้ว
เออ เอาไปยังวัด
ตั้งที่นี่ว่า
งัวผูงัวแม่ครับงัวผูบ่โอ้
หัวหลุนหัวหลุน
เพิ่นนี่หัวหลุนรูปล้อครับ
ครับ
งัวบักถึกหน่อยมันเท่ากันเนาะจักบาทที่พอ
34
34ห้องไว้ครับ
33เลยท่านไข่
ให้แต่33
ครับ
ขาดกันอยู่พันเดียวตัวนี้
ครับ
หนังหนาหัวหลุน
ครับ
หัวกินเอารูปล้อเพิ่นนี่เนาะ ลำตัวยาว
ได้ไว้ได้ลูกได้
ตัวนี้ลำตัวยาวคุณดีเล็บดี สูงสิเขา103มันตัวนี้เนาะประมาณนี้เนาะ
ร้อย
งวดจักเดือนพอเนี่ย
งวด9 เดือน
งวด9 เดือน ราคานี่พี่น้องอยากได้โทรมาหาโทรมาบ่ได้พอ
เบอร์พญหวดบ้านเรา
พอยังหวดบ้านเราเล่าได้ล่ะ
เราแก่เท่า
เราแก่นโอ้เราแก่นเท้าพยักอยู่เนาะ
ครับครับครับ
อยู่พยักได้งวดตัวนี้ครับบ่มีเบอร์เด้เนาะ
มีอยู่
โอ้เบอร์ขอเบอร์นะครับ
098
098
214
214
7538
7538นะตัวนี้โทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะนี่ครับโอ้รูปรอลำตัวหนาได้ยาวครับแข้งขาใหญ่เพิ่นนี่
เค้กต่างๆ
ครับคลิปนี้นะนี่ปิดกันอยู่นี่นะครับช่วงแรกครับจะคอยพอกันช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้สวัสดีครับ